ขอเจริญพรคุณโยมนะ challenge เดิมนะคำถามจากโซเชียลว่า ทำอย่างไรนะเราถึงจะมีคุณค่าในทุกที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อนะหลวงพี่ก็ได้นะนำ ตัวอย่างนะมาฝาก ก็คือ การที่เราจะมีคุณค่าขึ้นอยู่กับเราเอาอะไรใส่เข้าไปในใจของเรา นะเราโชว์อะไรออกมาจากใจของเรา นะถ้าหากว่าเรานะเอาความดีใส่เข้าไปในใจเอาความดีนั้นออกมาจากใจเราจะเป็นคนที่มีคุณค่าในทุกที่เลยคุณโยมนะดังนั้นมันอยู่ที่เราเนี่ยเลือกนะเหมือนแก้วใบนี้คุณโยม แก้วใบนี้เนี่ยคุณโยมเห็นว่ามันก็เป็นแก้วเปล่าๆเนาะแก้วธรรมดาธรรมดาถ้าเอาไปขายก็ใบละบาท2 บาท ได้แค่นั้นแหละคุณโยมไม่มากไปกว่านั้นนะ อ่ะเราลองเปลี่ยนจากแก้วธรรมดาเนี่ยมาใส่แก้วเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยคุณโยมใส่เข้าไปปิดฝา เอาไปขายคุณโยม อาจจะได้แก้วละ5 บาทคุณโยมหรือ6 บาท7 บาทไม่เกินนี้คุณโยมเพราะมันเป็นน้ำเปล่าถูกไหมอาจจะบอกอันนี้คือน้ำแร่นะเปลี่ยนจากน้ำเปล่าธรรมดาใส่น้ำแร่ดูบ้าง นะติดก็เทเรียบร้อยน้ำแร่ธรรมชาติจากภูเขาฟูจิก็ว่ากันไปนะ จากแก้วละ5 บาทอาจจะได้แก้วละ10 ถึง 15 บาทคุณโยม นะทำเป็นเล่นไปนะเอาลองเปลี่ยนใหม่แก้วเดิมเราไม่เอาน้ำแร่ละเป็นน้ำผลไม้นะน้ำสตรอเบอรี่ปั่น พอปั่นใส่เสร็จแก้วนี้โยมจาก15 บาทอาจจะได้แก้วละ20 ถึง 25 บาทคุณโยม ทีนี้เอ๊ะถ้าเกิดใส่เป็นน้ำเนี่ยขายได้แก้วละ10 ถึง 20 บาท เราเปลี่ยนใหม่คุณโยมไม่เอาและน้ำ เราใส่เป็นสตรอเบอรี่เป็นลูกเลยคุณโยมอาจจะ2-3 ลูก4 ลูกนะใส่ลงไปแล้วปิดฝาคุณโยม แก้วนี้อาจตีราคาได้ถึง100 บาทคุณโยม นี่แหละคือการที่เราเนี่ย เห็นว่าเราเอาอะไรใส่ลงไปคุณโยมดังนั้นตัวเราเนี่ยก็เหมือนกับแก้วใบนี้นะอยู่ที่ว่าเราเลือกเอาอะไรใส่ลงไป นะเมื่อเอาความดีใส่ลงไป พอโชว์ออกมาแล้วเราก็จะเป็นคนที่มีคุณค่าในทุกที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อขอเจริญพร